มาสด้า สาม ครับ Skyactiv แก้ i-stop นะครับ แก้ i-stop จอ จอไม่ขึ้นนะครับ จอ อ่า จอพับไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ครับ แก้จอพับนะครับ อันนี้ปกติทุกอย่างนะครับ อันนี้นะครับ ขึ้นปกตินะครับ หน้าจอขึ้นนะครับ อันนี้อาจจะจอลายไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ขึ้นปกติทุกอย่างนะครับ อันนี้คือระบบปกติทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ ระบบปกตินะครับ พร้อมทำงานครับ i-stop เวลาทำงานเนี่ยต้องเสียบ อ่า เข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ มันถึงจะทำงานครับ นี่ระบบสมบูรณ์แล้วครับ หน้าจอไม่มีขึ้นนะครับ โอเคครับ จบงาน มาสด้า สาม ครับ